สวัสดีพี่น้อง มาเบิ่งบ้านยายติ๋วขาวหิมะลงพี่น้องเบิ่งดู หลังคากะ ขาวหมด รถก็แล่น รถก็ค่อยไป เพราะว่ามันลงมาแล้วมันก็เย็นมันเป็นน้ำแข็งเบิ่งพี่น้อง อันหลังคารถอันยายติ๋วก็ ขาวเต็มอยู่พี่น้องเบิ่ง แฟนยายติ๋วเลาก็ไปอั่น ไปโศกหิมะเป็นทางย่างพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มื้อนี้เพิ่นลงไปเฮ็ดยายติ๋วว่าสิลงไปเฮ็ดเลาก็เลยบ่ลงไปพี่น้อง เฮ็ดแต่บ่อนประตูเจ้าของเข้า ตอนนี้ก็หิมะก็ลง แต่ก่อนยายติ๋วก็เห็นแต่อยู่ในอั่นน่ะหนังในการ์ตูนพี่น้อง ปีนี้หิมะหัวก็ลงลงบัดนี้ก็ลงช้ากว่าทุกปี ลงหลายกว่าเก่าพี่น้อง เบิ่งแฟนยายติ๋วเลาไปเลาไปอั่น เลาไปโศกหิมะ งามคักบ่พี่น้องขาวอากลากอยู่ บ่เห็นดินเดะเห็นแต่หิมะ หนาวก็บ่หนาวปานใดดอกคันคันคันอากาศมันบ่เย็นนี่มันสิบ่เป็นน้ำแข็งเดะพี่น้องอันนี้ อันนี้คันอากาศมันเย็นมันตกลงมาแล้วมันก็สิเป็นน้ำแข็ง เพราะว่ามันบ่ละลาย ขนาดอยู่ในเมืองเดะบ้านยายติ๋วอยู่ในเมืองยังส่ำนี้ส่ำว่าอยู่บ้านนอกสิส่ำใดพี่น้องคันอยู่บ้านนอกอยู่เทิงภูจักหน่อยนี่ลงมาบ่ได้ดอก เพราะว่าเขาย้านมันมื่นน่ะนะพี่น้องแต่ว่าถึงสิเปลี่ยนเปลี่ยนอั่นอั่นล้ออั่น หน้าหิมะนะล้อรถน่ะก็ยังมื่นอยู่เดะพี่น้องบางครั้งนะ เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งคันขี่ลงมาจากเทิงภูอันนี้บ้านยายติ๋วอยู่ในเมืองมันก็ รถก็แล่นก็ค่อยไปพี่น้องเบิ่ง เบิ่งมันปลิวปลิวเข้ามาในเรือนยายติ๋วยายติ๋วเปิดอั่นอันนั้น หน้าต่างถ่ายเดะนี่ยายติ๋วเลาบ่ได้ลงไปแฟนเลาว่าเจ้าบ่ต้องลงมาดอกมันหนาวพะนะเลาก็เลยบ่ลงไป เบิ่งมันลมมันลมตีไปตีมา มองเพิ่นเฮ็ดพี่น้อง มันเป็นโศกมันตกลงมามันก็เป็นน้ำแข็ง Du kann nicht gemacht hinten. Kann nicht gemacht hinten.
Hvem tror du?
บางคนเขาก็ย่าง ยายติ๋วว่าสิย่างไปย่างเล่นยายติ๋วก็บ่ออกไป
เราอาศัยสิ่งนี้มีชีวิตอยู่ โดยธาตุสี่ เข้าใจอาศัยธาตุสี่ มีชีวิตอาศัยปัจจัยสี่ดำรงชีวิตเข้าใจธาตุสี่ปัจจัยสี่ โอ้เป็นแบบ แต่
น้องแฟนยายติ๋วเล่นเล่นอั่นหิมะอยู่ผู้เดียว <laughs> เพิ่นละม่วนอยู่ผู้เดียวพี่น้องเบิ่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 ง เอาเอาแค่นี้ล่ะพี่น้องมื้อรุ่นยายติ๋วสิถ่ายให้เบิ่ง
แล้วก็ไม่ใช่ต้องตายด้วยก็ไม่ใช่ แต่ก็ใช่ เจอ กายก็ใช่ ในที่สุดต้องให้เดินทางมาถึงจุดนี้กันทุกคนใช่ไหม
รถก็ค่อยไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องบ่ขับไวเดะหน้านี้บ่มีผู้ใดกล้าขับไวเพราะว่า ไผก็ย้าน เอาเอาพี่น้องแค่นี้เด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วอย่าลืมกดติดตามเลาพี่น้อง
ถึงเวลาก็